สวัสดีครับอยู่กับผม SkizzTV นะครับ วันนี้เราจะมาดูไฮไลท์ช็อตเด็ดนะครับ ได้เวลา test clan แล้วนะครับ สวัสดี เข้าก่อน และออกจากห้อง ผมจะดูไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ ไฮไลท์ มึงไม่รู้หรอกไฮไลท์คืออะไรไอ้ที่ แล้วผมจะถือว่าทีมงานอยู่กับหัวฉันอยู่ ที่ห้องเลย ตาย แต่ทีนี้ที่จะทำชื่อ เรียกคือ ผมไม่ได้ผมก็ไม่อยากรู้เลย โอ้ เรียกว่าคุณสาว เรียกว่าคุณสาวบ้างสาว ไม่ รหัส รหัสอะไรสิบหก สอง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  สองสองสอง สองสอง แล้วมาเล่นกันที่ที่ที่บ่ได้ นี่เกาะสวรรค์ นี่ และต้องบอกนี่บอ ยังไงที่นี่ ยังไงที่เธอนะ อะไรนะ ขอโทษด้วยนะครับ แพ้สักแพ้สัก เนี่ยกลับไปดูแล้ว ได้เวลาเริ่มแล้วนะฮะสามสองหนึ่ง ผมเป็นค่ะผมเป็นยูทูบเลย ไม่ให้ ช้ามากเลยนะฮะจังหวะนี้ แต่คนเล่นเขาก็ไปก่อนแล้วแบตเรือน้อยแล้ว ต้องลดแสงแล้ว เฮ้ยใครปรับแสงเยอะวะแล้วก็ป้าเหนียวเลย โอเคจังหวะนี้พี่เอ็กเจ้าชายนะครับกำลังซื้อของ
เน็ตปิงว่ะแป๊บนึง
อ้าวก็ก็บวกนะฮะจังหวะนี้ เน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เน็ตปิง
เน็ตไม่จริง โอ้ ทาง ซี จี จี หนึ่ง
เน็ตปิงเน็ตปิง
ทาง พี เอ็ก ซี จี หนึ่งครับ ก็กำลังนี้อยู่นะฮะ
มันบ่มีพีเอ็ก
เออไม่ใช่ อี โวต และไปดูทาง อี โวต Mobile
โอ้โหดูนี่นะเน็ตปิงนะเนี่ย
อีโมบาย
พวกแมงดอกไอ้ตาเน็ตปิงเลย
ปิ้งมากเลยนะฮะผู้หญิงคนนี้ต้องไปดูพีเอ็กเจ้าชายด้วย โอ้จังหวะนี้นะฮะพีเอ็กเจ้าชาย เออไม่ใช่สิเจ้าชาย เอฟ เอฟ
เป็นเอาพวกนี้ดีกว่า
แล้ว
เออ
เน็ตปิงนะฮะจังหวะนี้ โอ้ ทางด้าน อี โว ซี จี จี หนึ่งเออไม่ใช่ ซี จี จี ตายตายอนาถนะฮะ และ
ไม่หรอก
พี เอ็ก Mobile ก็ยังธรรมดาอยู่นะฮะ หายปิงแล้ว และจังหวะนี้เอายังไงครับเป็นยังไงฮะจังหวะนี้ เป็นยังไงฮะ พี เอ็ก Mobile
โอ้หัวหน้าคือได้เงินคือว่ามาเลี้ยงแน่ว่า
ยังไงครับเปิ้ลครับ
เออ
เจ้าชายสุดเด็ก
ไปได้เงินคือว่ามาเลี้ยงแน่
เอาไปออม
โทษเลย
เอาไปอม
แม่บอกให้ออม
อืม
อมใส่หยัง้
โอ
ฮะอมใส่หยังใส่ผักขมสิ
ดีเซอร์ทั้งเก่งเลยบ่
ฮะ
บอลูกซ่องก็ได้
เออ
อมใส่ผักขม
โอเค บ่เอาลูกสอง
ใส่ผักขม
ทางด้านเมื่อกี้พี่เจ้าชาย
จ๋าลูกว่า
เอฟ เอฟ ชนะนะฮะ
เขาได้สิเรียนดีเซอร์ตัน เราก็เรียนดีเซอร์ได้หรอ
ทีนี้เขาจะเอาดวลดีเสือนะฮะดวลศึกดีเสือ มันปิงหลายครั้งมากเลยนะฮะเพราะมีคนเล่นดู และไปดูทางด้าน โม เอฟ เอฟ เอ้าตอนนี้วิ่งมาด้วยนะครับ ตอนนี้โมกำลังวิ่งมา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 จ้ายังไงโมครับ
โอ้
อ่าฮะ
เน็ตกูก็ปิ่งได้ทีเดียวเลย
PX เจ้าชายเน็ตปิงนะฮะ
โอ้โหเน็ต
แต่เน็ตผมไม่ปิงเลยตอนนี้
ตอนนี้เน็ตปิงมาก
และไปดูทาง อี โว ซี จีจี
แล้วก็บอกว่าร้านเน็ตปิงไงตา
นี่คือการ test clan นะฮะ
มา มาบ่ผ่านมือเถื่อน
หัวหน้า clan กับ หัวหน้า clan กับลูก
ลูกแขน
clan นะฮะ
โอ้โหตอนนี้
แต่นี่มา test clan ใหม่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ใน clan นี้หรอก
ตายกูโดนน้ำไม่วะ
ดาวไปแล้วฮะ สำหรับ อี โวซี
ไอ้ตา
จี จีและไปดูทางโมบาย
กูได้รหัสอะไรอ่ะกูเน็ตปิงโอ้โห
โอ้โห แตกเลยนะฮะ
เน็ตปิง
พี่
แต่
เจ้าชาย เอฟ เอฟ ก็ยังชนะเหมือนเดิมครับ หัวหน้า clan ชนะเหมือนเดิม
ไว้วะ
มาดูทาง
เน็ตละปี
ที่นี้จะมาดูทางไทม์หนึ่งนะฮะ จะมาภาค ตอนนี้ อีโว ซี จี จี นะฮะกำลังซื้อปืน และตอนไหนจะออกมาไม่รู้
งานอยู่
ดูกันนะฮะสำหรับ ซี จี จี ว่าจะยิงได้ดีแค่ไหน ถ้ายิงไม่ดีก็คือ ช่างมันเถอะ แต่ก็ไปกันเถอะนะฮะ จังหวะนี้ อีโว ซี จี จี มาแล้วนะฮะ จะเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับเขา
กูตายโง่มาได้
เขาจะรอดหรือไม่รอด ขนาดทีมนี้ ยังได้เปรียบกว่าทีมคนเดียวนะฮะ ดูแล้วจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ยังวะ
จะรอดหรือไม่รอด รอดหรือไม่รอด รอดหรือไม่รอด
เออพันยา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 โทษด้วยไอ้ตาขอโทษจริงๆไอ้ตาเทียเตอร์
แตกแน่นอนแตกแน่นอน
พันยาแบบ เฮ้ย
สำหรับเจ้าชาย เอฟ เอฟ ก็ฆ่าไปสี่ศพแล้วนะฮะ
โอ้ย
พวกเขายังไม่ได้ฆ่าเฮียสักตัวเลย
ข้างใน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  โอเค
ตอนนี้ก็ก็บวกนะฮะ ตอนนี้
เราไม่ได้มานั่งเนื้อปิงไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็ก็บวกนะฮะ เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้
ในชอบปิงไปด่ะ บ่ท่านเศร้า
อ้าว ต่อคือเห็นอะไรแรงอยู่
เออ
ไงตาก็ก
เบิ่งอ่ะ
สำหรับผม
แล้วเราเบิ่งไอ้ตาเอง
ก็ก็บวกนะฮะ ตอนนี้เป็นบ้ออะไรก็ไม่รู้
โอ้ยตกใจเบิดไอ้ตาวาบได้ นั่นมันปิงแม่
เอาเฮ้ย
ตอนนี้
เน็ตลากระปิงอ่ะ
ไอ้ตาเล่นไปเล่นมาอยู่นั่นนัดมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
มีปัญหานะฮะ โอ้โคตรเร็วเลยนะฮะ
โอ้ยเต้นท่าดีมันซ่า
ชอบปิงอ่ะ
โอ้หาย หายปิงแล้วนะฮะ จังหวะนี้
สองร้อยแล้วมามามา
มาแล้วนะครับ
โอ้ยอยากพวกเรา
หายปิงแล้วนะฮะ จังหวะนี้ จะเป็นยังไงฮะ
บอก
สำหรับทางหัวหน้าแคนเจ้าชายโอ้โห
ส่วนสีหอดตอนมึงตัดคลิปโคตรแรกเลยกู
เป็นยังไงครับท่านผู้ชม โคตรโหดเลยสำหรับหัวหน้าแคนนี่ โหดนะครับ โหดนะ ถือว่าโหดนะ ก็ฝีมือ ก็ไม่โหด เออ ก็โหดอยู่นะ แต่สำหรับทาง
เขาหมดจริงๆแล้วกัน
ทางผู้หญิงก็ยังไม่ชนะเหมือนเดิมนะฮะ เจ้าชายศึกแรกผ่านไปแล้วนะฮะ
ไอ้ปิงอีกแล้ว
โอ้ปิงอีกแล้วแม่บ้านอะไรกันเนี่ย โอ้หายปิงแล้ว
มาเลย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 
มานะครับจังหวะนี้จังหวะนี้จะเป็นยังไงจังหวะนี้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 เป็นยังไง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 
ได้สุดได้สุด
หางเจ้าชายจะเป็นยังไงฮะตายหรือไม่ตาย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 
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ตายมอก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตายหมอกนะฮะจังหวะนี้
ไม่ตาย
พี เอ็กซ์โม
ตาย
เอฟ เอฟ ชนะไปหนึ่งตา
ไอ้ตาเลยช่องพวกแมนวะ ไม่ไม่
ทีนี้เป็นศึกซองควงนะฮะต้องใช้อย่างซองควงอย่างเดียว แล้วก็มาดูทางเจ้าชายเหมือนเดิมนะฮะ
ไอ้ตาพิมพ์ก็ตาเลยช่องพวกเนี่ย ไม่ถึงถึง
มาดูช็อตไฮไลท์ของแคนนี้กันว่าจะโหดขนาดไหน เพื่ออาจจะกลายเป็นนักแข่งนะ อาจเป็นไปได้ แล้วก็ดูไปเลยนะฮะ อาจจะเข้าเป็นนักแข่งก็ได้นะ ไม่แน่
ไม่เคยดู
ขนาดนี้ก็ยังโหดแล้ว แล้วต่อไปมันจะโหดขนาดไหน
คือต้องควงมาเห็นเนี่ย
โอ้ปิงอีกแล้ว
เอาได้ปิงโอ้
ปิงมากๆเลย ขนาดหัวหน้าแคนต้องพูดว่าปิงอีกแล้วว้า
โอ้ย
โอ้ปิงชิบหายเลยนี่ซาลา
สี่ร้อยเหรอ
ท่านบอกได้จ้ะ
ของข่อยก็ก็บวก
ท่านบอกได้แล้ว
ฮะ
ท่านมึงบอกได้แล้ว
ฮะ
สี่
ท่านมึงบอกได้แล้ว
สี่
สอง กำลังสี่สาม
แคนแคนกูเรียกว่าสี่
ไอ้ตาเฮ็ดหยังอ่ะ
เดี๋ยวมันเน็ตปิง
เตะ
โอ้โหเน็ตโคตรปิงเลยครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งจนกว่าเขาจะหายปิงแต่ข่อยยังปิงเก่าโอ้หายปิงแล้ว
มามาแล้ว มาเด้ไปเด้ไปเด้ไปเด้
อืม
เอ้ยมึงจงไว้กูพอแล้วมึงอ่ะ
เน็ตสามร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่โอเคหายแล้ว เน็ตแปดสิบสี่เหมือนเดิมแล้ว มาดูนะฮะ ไปดูทางด้าน อี โว ซี จี จี ตอนนี้กำลังดุเดือดนะฮะ
กูคือวันนี้
เป็นบ้านอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เอา คือโม่เล่นจะโม่เล่นรหัสใด
ก็รหัส พี เอ็กซ์
อ๋อเราผู้ใดเล่น อี โว ซี จี จี มิว น้องมิวอันนี้
โอ้ ทางนี้ อี โว ซี จี จี หลบในไอวอลนะครับ
ไม่บ่ได้บ่ให้บ่ได้บ่ให้
ไปดูทาง
อีโวซีจีจี
พี เอ็กซ์โม เอฟเอฟ
อีโว ซี จี จี
พี เอ็กซ์โมเอฟเอฟนะฮะ
หยอกมิวหยอก
ก็ยัง
เอาบ่ได้บ่ให้มา
วิ่งวนไปวนมามาฆ่าคนนะครับ แล้วก็ใช้ไอวอลด้วย แต่ตอนนี้เขาบอกกดไม่ใช้แล้ว ถ้าใช้ก็คือปรับแพ้ ถ้าใช้ก็คือปรับแพ้แม่นบ่ แล้วมาดูช็อตนะครับ ช็อตเด็ด ช็อตไหนจะเด็ดที่สุด
ขอโทษเลยจ้ะ
โอ้ ping อีกแล้ว
เฮ้ยแดงเดือกกูตายโอ้เน็ตปิงแมงเลย
ลากันเน็ต
กูว่าได้ยัง
ต้องปิงละ
เน็ตปิงก็ดี
เน็ต ping มาก ๆ เลย
ไอ้จีนมันใหญ่ดิ
ทาง อี โว ซี จี จี ก็จะเดสมอลเลยแล้ว
มันยังไม่เด็ด บอกให้กูตายแล้วพี่เอกนะ โม่ได้ยินเสียงมองหันนี่ตุบ ฮะ
มาดูทาง
ตาละวะ
อี โวซี จี จี นะฮะ อ้าวค้าง
โอ้โห
เอา เอากูตายหมอก
โอ้
อ้าวของผมยังก็ก็บวกอยู่เลย
ยตาละเสียงเราเราบ่ได้ยิงเลยตอนนี้
โอ้ยเจ๊เข้าไปประสาทนี่ แม่งมองเห็นมันอยู่
เราบ่ได้ยิงเลย
เชื่อมต่อล้มเหลวนะฮะ
เออเราก็อยากอายว่าคือหลาน
อ้าวข่อยบ่มีเน็ตแล้ว และข่อยก็ต้องไปใกล้ๆเน็ตคนนี้อีก เชื่อมต่อข่อยล้มเหลวหรือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ข่อยดูเน็ตก่อน ตกลง เดี๋ยวข่อยดูการตั้งค่าแป๊บ เดี๋ยวผมมานะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เราดูช็อตอันนี้ไม่จบนะฮะ เราดูอ่านการ test clan ไม่จบนะครับ ต้องขอโทษด้วย เพราะ เพราะการขัดข้องของเน็ตนะครับ เราเลยเด้งออกจากเซิร์ฟ และตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ลาขออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย ถ้าอยาก test clan ก็มาบอกด้วย แล้วก็บอกรหัสด้วยไอ้ควาย